ดอกก๋อย บ่บ่อยหันเจ้า ปะข้างตีนเขา เอามาผ่อกั๋น สารพิษในหน่วย เจ็บป่วยสลัน บะจ้างทำมัน ก๋อยคันปากได้ แจ้ในน้ำไหล ซาใส่ดองไว้ ว่านเกลือเผาไฟ แตกตุ๊บ ดอกกระโดน จี่โซนลุบลุบ เฝ้ากอยเจ้างุบ เบ่งบาน ใส่แกงไตป่า น้ำยาพริกหวาน น้ำย่อยซ่าน ควานจนปอกัด เกสรย่อย เป็นฝอยฟู่ฟัด แดงขาวจัด อะละ กันภัยมหิดล เถาวนเลี้ยวปะ เลื้อยลุละเป็นไป สีม่วงอ่อนห้อยหย่อนโยกไหว ลมปัดแกว่งไกว ลู่ไหลอ่อนเอว ต้นสิงหาเข้าพฤศจิกาเซล ดอกเริ่มเหี่ยวอย่าจ้า ผะญาเสือโคร่ง บานโป่งสง่า ซากุระว่าเมืองไทย แถวเวียงแหงแต่งประจำใจ เชิดชูไว้ ใจเอกลักษณ์ เดือนกุมภา ปุห้ำอ้านัก ป่ายม่อนดอยพัก ย่องยื้อ อู้ไปก่อม่วน เจิญจวนกันฮื้อ จื้อจำดอกไม้ ใจเย็น ถึงแก่นธรรมะ คละดนตรีเล่น ละวางเป็นสบายเน้อนายเฮย